วันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 กรมอุตุนิยมวิทยารายงานพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคค่ะ โดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นในตอนเช้าทางตอนบนของภาคค่ะ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางค่ะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรค่ะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN